สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่มีการออกมาเปิดเผยออกมาแฉกันว่า ไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างนั้นไปคุกคาม นักกิจกรรม หญิงคนหนึ่ง เป็นการคุกคามทางเพศเนี่ยนะครับคุณผู้ชม แล้วปรากฏว่าตัวไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างนั้นก็ประกาศยุติบทบาทการเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย รายละเอียดเป็นอย่างไรก็คือเอาง่ายๆพยายามชี้แจงว่าตัวเองกระทำไปนั้นเนี่ยไม่รู้นะครับเป็นการที่หลับแล้วเอามือไปโดน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ล่าสุดไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า นักกิจกรรมสาวที่ชื่อว่าพิมพ์หรือว่าพิมพ์ชนกนั้นเนี่ยนะครับเธอได้ออกมาเขียน Facebook แล้วก็อธิบายเป็นข้อๆ ตั้งเป็นประเด็นครับ บอกว่าสำหรับเรื่องที่พิมพ์โดนคุกคามทางเพศ 1. พิมพ์ทราบว่าอีกฝ่ายได้ออกมาขอโทษโดยบอกว่ายอมรับคำตัดสินของพิมพ์ซึ่งพิมพ์ทบทวนคำพูดที่อีกฝ่ายโพสต์คือการจะบอกว่าคุณไม่ได้ทำแต่เป็นเพราะเราตัดสินไปเองแบบนั้นใช่ไหมคะ 2. พิมพ์ไม่ได้เป็นคนที่จะให้คุณมารับและคุณเป็นคนโทรชวนพิมพ์แต่พิมพ์ก็รู้สึกอยากไปหนองคายเพราะกิจกรรมดีแต่ด้วยความลำบากของระยะทางและไม่มีบัตรประชาชนที่ตัวซึ่งพิมพ์แจ้งกับคุณแล้วว่านครสวรรค์ไม่มีสนามบินซึ่งพิมพ์ไม่สะดวกแต่เป็นคุณที่จะขับรถมาเพื่อมารับพิมพ์จากนครสวรรค์ไปหนองคายซึ่งพิมพ์ไปเพราะพิมพ์ต้องการไปร่วมกิจกรรม 3. แล้วเหตุผลที่อ้างว่าด้วยงบจำกัดเรื่องเช่าห้องคุณมีงบที่จะให้พิมพ์ขึ้นเครื่องไปอุดรในที่แรกแต่คุณไม่มีงบเปิดห้องอันนี้พิมพ์ไม่เข้าใจมากๆนะคะ 4. คุณบอกว่าพิมพ์กลัวเลยขอไปนอนห้องคุณซึ่งไม่ใช่ค่ะคุณเป็นคนมาขอนอนกับพิมพ์โดยอ้างว่าคุณไม่สนิทใจที่จะนอนกับอีกฝ่ายที่มาด้วยทั้งที่คุณเป็นผู้ชายเหมือนกัน 5. พิมพ์ไม่ได้วางแผนหรือมีเจตนาไม่ดีกับคุณตามที่คุณไปบอกกับคนอื่นพิมพ์ไม่รู้ว่าการที่พิมพ์ออกมาพูดความจริงมันเป็นการส่อเจตนาร้ายกับคุณอย่างไรพิมพ์ไม่ได้พูดชื่อใครเป็นคุณที่แสดงตัวทักคนอื่นเพื่อไปแก้ตัว 6. ไม่ใช่การนอนดิ้นมาโดนขาแน่นอนเพราะพิมพ์ลืมตาดูแล้วตกใจซึ่งตอนนั้นคุณน่าจะรู้สึกตัวดีเพราะคุณหัน มาตกใจที่เราตื่นแล้วคุณไม่ได้ลูบแค่ขาด้านบนแต่ลูบโดนอวัยวะเพศจนรู้สึกได้ทั้งที่มีผ้าห่มกั้นอยู่พิมพ์เลือกจะไม่ลงดีเทลเพราะพิมพ์รู้สึกอายตัวเองแต่ตอนนี้พิมพ์อยากพูด 7. คุณบอกว่าขบวนจะเสียถ้าคุณบอกออกมาพูดหรือพิมพ์ไม่จบพิมพ์เห็นต่างเพราะการออกมาพูดเรื่องที่ซุกใต้พรมไม่มาจบกันแค่2คนนั่นแปลว่าขบวนการเรายิ่งแข็งแกร่งเพราะเราคนในขบวนไม่ช่วยกันปิดในสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดของคนในขบวนถ้าคุณมองว่าการปิดเรื่องนี้ทำให้ขบวนแข็งแกร่งเรามองว่าความคิดคุณไม่โอเค 8. ในส่วนของคนที่เข้ามาว่าเราหลังจากที่อีกฝ่ายโพสต์เชิงขอโทษว่าเราเป็นสลิ่มที่มาทำลายขบวนใช่ไหมความคิดของคุณแย่มากเราไม่ทราบว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรจะเชื่อเราหรืออีกฝ่ายเพราะมันคือความคิดคุณแต่คุณอย่ามาตัดสินเราจากการที่เราเอาเรื่องที่เราคิดว่าเราพูดความจริงที่เราเจอออกมาพูดขอบคุณที่การกระทำของคุณทำให้เราอยากออกมาชี้แจงจากที่เราอยากที่จะเงียบแล้วรอให้ทางผู้ใหญ่จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องของคุณเพื่อดำเนินคดีแล้วก็แฮชแท็กขอบคุณค่ะ นี่ครับ นี่ฮะ ปรากฏว่าก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์พอสมควรนะครับส่วนใหญ่นั้นก็ ไปต่อว่า ไบรท์ชินวัตรจันทร์กระจ่างแล้วก็ให้กำลังใจกับทางด้านพิมพ์ชนกนะครับที่ถูกกระทำโดยการถูกคุกคามทางเพศแบบนี้ครับ